Reloading.
ก็มีคน ครับ ก็พากมาเยอะนะปวดคอนะครับนะ <coughs> ยังเจ็บคอไม่หายเลย เหมือนเดิมครับ ผมเล่นอ่อนยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะผมเล่นไม่เก่งแต่ก็อยากลงคลิปแค่นั้นนะครับนะ ก็วันนี้ผมมาเล่นปืนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะยังไม่รู้คอนเทนต์เลยแค่อัดๆไปเนี่ย
La zona segura se ha
ผมเบื่อกันดั้มนะครับช่วงนี้นะต่อให้มันเพิ่ง re-rank มาก็เบื่อๆอยู่นะครับนะไม่รู้จะเล่นอะไรเหมือนกัน มันแบบหุ่นมันต้องใช้ของใช้เพชรใช้หลายๆอย่างแล้วมันต้องใช้เวลานะครับนะ ผม
Watch me electrocute
ลงเลยดีกว่า ต้องกลัวนะครับนะแต่ผมไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่ใช่ถ้าผมได้ที่หนึ่งง่ายๆแบบยิงเก่งยิงจ๋าๆก็น่าจะไม่ใช่ช่องผมนั่นแหละครับน่าจะช่องปลอมเพราะถ้าผมเล่นเองมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น เออ ปวดคอ ไม่หายหวัดเลย ก็อย่างครับเครื่องผม มันไม่ได้แรงนะครับ Exynos พันกว่าเองมั้งสเปคมัน พออัดคลิปไปด้วยอะไรไปด้วยมันร้อนนะครับ ถ้าเล่นปกติมันก็ลื่น มันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น แต่พออัดคลิปด้วย โอ้ว้าว ก็อัดคลิปด้วย บวกกับ เล่นไปด้วย มันแบบแหลกนะครับนะผมแหลกผมแหลก
Objetivo destruido.
สกาเหมือนเดิมดีกว่า sniper sniper หรือว่า sniper ดีวะ sniper กัน
I'm under attack.
ถ้าตายบ่อยๆ ยิงกากๆ sniper ว้าวๆกับผมนี่แหละครับ ช่องนี้แหละคุณภาพ อย่าโหลดดี
Equipamiento de combate solicitado.
ขนาดเขาโดดลงมาตรงๆยังยิงไม่โดนเลย เฮ้ย โอ้โหสะดุ้งเลย
Estoy siendo atacado.
เรียกแอร์เองตกใจเองMP5 ก็แล้วกันนะครับนะ ก็ เล่น MP5 ก็แล้วกันอ่ะ มี skin กากๆด้วย มา MP5 มันจะสู้ meta อย่างอูซี่ได้หรือเปล่าลองมาดูกันครับ อูซี่ meta จริงๆนะ
Suministros de combate en defensa.
I'm reloading.
I'm reloading.
ก็ถ้าเพื่อนสงสัยว่าทำไมผม แบบ หาต้องเล็งหาอะไรเงี้ยก็ขอบอกก่อนครับว่าผมไม่ได้ใส่หูฟัง ผมเล่นเกม นี้ผมไม่ใส่
La zona segura se está moviendo.
หูฟังนะครับนะ แล้วก็อัดเสียงเนี่ยอัดแบบไม่ใส่หูฟังด้วยประเด็นอะ ใช่ปะเมื่อกี้ใช่ไหมนั่นน่ะ ว้าว ว้าว เพื่อนอยู่นั่นหรือเปล่าโอ้ยเน็ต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 เป็นไรอะ เน็ตผมเป็นไรเนี่ย เพื่อนขับรถเหรอเพื่อนขับรถเหรอ ผมนึกว่าเพื่อนมันลงมายิง โอ้คุณเล่มันลงมายิงนี่ว่า ว้ายสองกระบอก
I'm reloading. I'm under fire. I'm patching up.
อยู่ใน กำลังปิ้งเมื่อกี้
I'm patching up. I'm reloading. I'm reloading.
Weapon here.
Weapon here.
ก็ถ้าใครเล่นแบบ sniper ไม่แม่นเหมือนผมก็แนะนำว่าไปเล่นพวกปืนกลติด scope ไกลดีกว่านะ พวก AR พวก SCAR AK หรือปืนไหนเนี่ย VS 4 พวกเนี้ย ผมแนะนำไปเล่นพวกนี้ดีกว่านะ
Enemy spotted.
ถ้าเล่น snipe ไม่แม่นนะผมเล่นไม่แม่นแต่ผมอยากเล่นเฉยๆ
Reloading.
ผมรู้สึกแบบมันมี snipe ก็ต้องเล่นอ่ะ ดีกว่าไปติดเอา เอ้ย
I'm in trouble.
แม่กำลังอภิปรายเลย
Spotted.
เฮ้ย เฮ้ย ยังจะมาอีกเหรอ
I'm reloading.
Mega kill!
ตกใจหมดโอ้ อยู่ดีก็มากันเต็มเลย อะไรเนี่ย อีกตัวหนุ่มข้างล่างมั้ง
I'm weapon here.
สะดุ้งเลยผม เฮ้ย อะไรไกลๆ อ๋อ แอร์ โอ้ล่วง เอาแล้วมีที อีกตัวไม่รู้ตายไหนนะ ช่าง สะดุ้งเลยเมื่อกี้หันไป มากี่ตัวเนี่ย มีเสียงรถ ใช่จริงด้วยรถ ไม่น่าจะรถเพื่อนเรา รถใคร Enemy close by.
Spotted.
คุณหลอดลูซิเฟอร์ โอ้ผมเห็นชื่อหลอดลูซิเฟอร์ด้วย โอ้ซ้ายผมมี ไม่ไปดีกว่า
La zona segura se está moviendo.
บอลตี้น่าจะโดนเก็บไปแล้ว ใช่จริงด้วยบอลตี้โดนเก็บ มันหัวผมตัวไม่เอาไม่ไป ไม่อยากจะเสี่ยงตายตอนนี้อ่ะมองตรง
Reloading.
หัวมันเต็มเลยนี่หว่า โดน ผมไม่ได้ใส่หูฟังนะ เพราะงั้นเล่นยากมาก ฟังเสียงฟังอะไรก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ไม่แน่ข้างๆก็มีเมื่อกี้ ข้างๆหน้าตรงนี้หาสมองไว้ก่อน
Light 'em up.
Spotted.
I'm reloading.
Reloading. Light 'em up.
กี่ตัวนี่ท่านผู้ชม ผมยิงใคร ว้าย Mr. Bomb Bomb is oh shit oh shit oh shit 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 holy shit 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 bro shit
Patching up.
La zona segura. Suministros de combate iniciando.
I'm reloading.
จะเก็บกระสุนฉันไปทำไม
Weapon here.
Wicked sick!
I'm reloading.
กระสุนมา
Light 'em up. You don't
Wicked sick!
piss me off.
Spotted. Loading. Apoyo aéreo tripulado solicitado. Spotted. La zona segura se está.
โอ้บนหัวอะไรน่ะ
Bandaging.
เมื่อทุกคนผมต้องไปหาปืนกลเล่นละปืน AR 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 ไกลๆอะโอ้โหมีข้างหน้าด้วย
Light 'em up.
ไม่ขึ้นไปแน่นอน
I'm reloading.
Spotted.
อย่างน้อยก็ปรับไฟดักไว้
Enemies close by.
ไม่ได้หาแล้วตอนเนี้ย
Bandaging.
ผมไม่ได้หาแล้วท่านผู้ชม ผมไปแล้วครับ ผมน่าจะตายตรงนี้แหละ
Light 'em up.
ว้า เออ อะไรกันเนี่ยมันเยอะอะไรวันนี้นี่ มาบีบไว้เหลือเกิน โอ้ยโดนแก๊ส โอ้ โอ้แล้วตายหมด จบ ปิดคดี โอ้ลีเชดเยอะอะไรแบบนั้นน่ะ ก็นะผมได้เล่นให้ดูนิดเดียวก็ โชว์กากนิดเดียวก็ผมครับที่รับชม โอ้ เหนื่อย มาอะไรเยอะแยะตรงนั้นเนี่ย โอ้เนี่ยผมบอกว่ามันหายากเนี่ย ดูเพื่อนดิสองโอ้ เพื่อนเหมือนไม่ตั้งใจเล่นอะ ช่างมันแล้วกัน เจอทีมนี้สักวันก็ใครที่รับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้คำแนะนำกันได้นะครับนะ อย่าด่ากันเลยนะครับ ก็ขอคำแนะนำก็เยอะแล้ว ก็วันนี้ผมก็ต้องจบไปแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณมากครับ ไปละจุ๊บจุ๊บ